สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับร้าน Beauty Hair Lady กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับสินค้ากล่องใหญ่เบิ่มมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัม นั่นคือ Sunpuso ทรีทเมนต์ล้างสารเคมีผมนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ขนาด หนึ่ง กิโลกรัมทำให้มัน กล่องใหญ่หนักมากเลยทีเดียวจ้ะ ตัวนี้มี สองไซส์นะคะ ก็คือ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน ถ้าเกิดใครอยาก เอ่อจะลองไซส์เล็กๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นไซส์ ห้าร้อย ก่อนได้เนาะ แต่ถ้ามั่นใจในคุณภาพแล้วก็ไปที่ไซส์ใหญ่กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทรีทเมนท์ที่เอ่อหลายๆคนเนี่ยรู้จักค่ะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ออกจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเนาะ แต่ว่าราคาไม่สูงมากนะคะ อยู่ที่หลักเอ่อประมาณ ไม่เกิน ห้าร้อย อ่า หรือว่าถูกๆก็ประมาณ สองสามร้อย อะไรประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็แพ็กเกจใหญ่จุใจมากนะคะ นี่เนาะ มี แพ็กเกจสวยงามค่ะ มาดูด้านข้างด้านหลังกันดีกว่า ตัวนี้นะ ผลิตปี สิบเก้า ก็จะหมดใน สองพันยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม ปีจ้า เก็บไว้ได้เลยนะ ใช้ได้นานอยู่ทั้งหัวนี่แบบว่าอยู่กันไปเลย สาม ปีเนาะ แล้วแต่ว่าใครผมยาวผมสั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอายุเนาะ มาดูคำอธิบายกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่า Sunpuso Charcoal Distilled Hair Mask Detox นะคะ ตัวนี้เป็นการ ดีท็อก เส้นผมค่ะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมที่เหมาะสำหรับผมที่ผ่านการทำเคมี หรือผมแห้งเสียจากมลภาวะ ช่วงนี้นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มลภาวะอื่นๆที่เราต้องเจอกันในชีวิตประจำวันนี้เยอะมากๆเลยเนาะ สาวๆก็คงอยากจะดูแลเส้นผมกันนะคะ อีกทั้งยังจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงเส้นผมให้เงางามแข็งแรงมีชีวิตชีวาอีกครั้ง นั่นคือไม่ว่าเราจะผมธรรมดาหรือผมผ่านเคมีผมผ่านมลภาวะก็ใช้เส้นผมเงางามแข็งแรงได้หมดจ้า วิธีใช้นะหลายๆคนถามมามากเลย ดีท็อกเส้นผมทำยังไง อ่าสำหรับตัวนี้สระผมสระผมเสร็จก็เช็ด เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นก็นำเจ้าตัว treatment Sunpuso เนี่ยนะคะ เอ่อใส่ไปบนเส้นผมแล้วก็นวดให้ทั่วศีรษะค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เอ่อ ยี่สิบ นาทีนี่ก็ไม่มากไม่น้อยเนาะ ทำอะไรอย่างอื่นไปก่อน แล้วก็มาล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพก็ควรใช้ควบคู่เครื่องอบไอน้ำเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการใช้ความร้อนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สารเคมีมันเข้าสู่เส้นผมได้ดีมากขึ้น เกิดปฏิกิริยาได้ดีมากขึ้น เขาก็เลยจะนำไป อบไอน้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอธิบายง่ายๆว่าตัวนี้ก็คือเหมือนครีมนวดอะค่ะ หมักหลังสระยี่สิบนาที หรือถ้าต้องการให้มัน เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เอาไปใช้คู่ควบคู่กับเครื่องอบไอน้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ ตัวนี้ที่มันจะเป็นจุดเด่นของมันอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี ชาโคค่ะ ทำให้สีของเนื้อเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จะออกเขียวๆดำๆนิดนึงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคำอธิบายใน หน้าเว็บของ Beauty Hair Lady กันเนาะ บอกว่า Sunpuso นี่ทรีทเมนต์ล้างสารเคมีตัวเนี้ยนะ เป็นทรีทเมนต์ดีท็อกที่มีความเข้มข้นสูงมากๆเลย เป็นทรีทเมนต์ที่มีความเข้มข้นกว่าทรีทเมนต์ทั่วๆไปเนาะ ด้วยเม็ดคาร์บอนบริสุทธิ์ค่ะ ผสมผสานกับเซรั่มกลิ่นสปา เหมาะสำหรับผมที่เคยผ่านทำ ผ่านการทำเคมีหรือว่าสาวๆที่ทำสีผมมาบ่อยครั้ง โอ๊ยทำยังไงดีผมเสียอยากจะดีท็อกผมตัวนี้ได้นะคะ เมื่อใช้ Super Treatment Sunpuso ก็จะฟื้นตัว ผมก็จะฟื้นตัวแข็งแรงขึ้นมา เพราะว่ามันจะมีเม็ดคาร์บอนบริสุทธิ์ที่จะกักเก็บน้ำ ทำให้ น้ำเนี่ยไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม ทำให้ผมสุขภาพดี มีน้ำหนักแล้วก็ไม่แห้งแตกปลายนะคะ ใช้แล้วผมก็จะนุ่มสลวย จัดทรงง่าย มีน้ำหนักค่ะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ไปดูรีวิวกันมั้งดีกว่า ว่าเพื่อนๆที่ใช้แล้วเนี่ย เป็นยังไงเนาะ นี่ทุกคนก็บอกว่า รักเลยนะคะ อันนี้จากผู้ใช้จริง ผมนุ่มสลวยดีมากค่ะ นี่สวยจริงสวยจริงค่ะ ขนาดผมยาวเนาะ แต่ผมก็ยังดูสวยสุขภาพดี แล้วก็จะเห็นว่าผมเนี่ยทำสีมาด้วยเนาะ ลูกค้าที่ใช้นี่ก็จะมีภาพรีวิวรีวิวน่ารักแบบนี้มาให้เนาะ อ่า นี่ก็จาก จากผู้ใช้จริงเลยนะคะ นี่ค่ะเนื้อครีมเนี่ยจะออกสีนี้นะ มันจะไม่เหมือนพวกทรีทเมนต์ทั่วไป มันจะมีเหมือนแบบว่าเม็ด bead แล้วก็มีสีของเนื้อครีมที่ต่างจากตัวอื่น ก็เลยจะให้ ให้ความแบบ รู้สึกแปลกไปอีกนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้ของของร้านเราก็จะห่อ bubble ไปให้ด้วยเนาะ กล่องมันจะได้ไม่แตกเนาะ ลองใช้ไปครั้งหนึ่งผมไม่พันกันจริง แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องดูผลระยะยาว เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ใช้แล้วมันจะแบบว่าดีขึ้นทันทีเนาะ ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาเนาะ แล้วก็ขึ้นกับว่าใครเนี่ยถูกกับตัวไหนด้วย ทุกๆคนก็บอกว่า เออกระปุกใหญ่มาก ใหญ่จริงอ่ะเพื่อนๆ คือแบบหนักมากถือทีนึงก็แบบเหมือนแบกของกิโลนึงอะนะจ๊ะ ใช้ได้นานค่ะ อ่ะ อันนี้ใช้สองครั้งแล้ว ผมนุ่มไม่พันกันเลย กระปุกใหญ่มากๆค่ะ อ่ะ คนนี้บอกว่าผมนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ รักมากมายเลยตัวนี้ นี่สำหรับบางท่านนี่ก็จะซื้อของจากร้านเราเยอะเลยเนาะ อย่างเช่น เอาสีไปย้อมด้วย ผงฟอกด้วย สเปรย์น้ำนมซันปุโซด้วย อย่างเนี้ยก็จะเห็นเนาะว่าใช้หลายอย่างของซันปุโซเลยทั้งทรีทเมนต์ผงฟอก หรือว่าตัวกันร้อน เพราะว่ามั่นใจในแบรนด์ซันปุโซค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็ ทำออกมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็ค่อนข้างดีเนาะ หลายๆคนก็เลยใช้แบบว่าถ้าถูกใจแบรนด์ก็จะใช้หลายๆอย่างของแบรนด์นี้เลยเนาะ นี่นี่นี่มาดูตัวนี้กันดีกว่า เนื้อครีมนุ่มเนียนหอมกลิ่นหอมอ่อนๆดี ใช้ดีทำให้ผมนุ่มรื่น เหมาะกับผมที่ทำสี บำรุงเส้นผมดี ใช้รวมเป็นครีมนวดและครีมบำรุงมาร์กผมลงไปในตัว คิดว่าจะใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ ก็คือ พอสระผมเสร็จไม่ต้องใช้ครีมนวดละ ลูกค้าก็ใช้ตัวเนี้ยหมักไปทั้งเป็นครีมนวดเป็นมาร์กอะไรไปเลยเนาะ ดูเนื้อครีมใกล้ๆกันเนาะ มันจะเหมือนแบบว่ามีเม็ดบีดสีเขียว อยู่ในนี้ด้วยอะ่ะ มันก็เลยจะให้ความรู้สึกแบบว่าพรีเมียมมากขึ้นไม่เหมือนอะไรที่ที่เคยใช้อะเนาะ เห็นไหมหลายๆคนก็บอกว่ากล่องใหญ่มากใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ ด้วยความที่ อ่ะ อันนี้นี่ บอกว่าเป็นคน ผมสั้นใช้ได้เกือบหกเดือนเลยค่ะ กลิ่นหอมซื้อที่ครั้งที่สองแล้วเนาะ อ่า มีรอบสามแน่นอนขอบคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยบางคนก็ซื้อลองกับพวกเอ่อมอแดนหรือว่าสินค้าตัวอื่นๆของร้านด้วยเนาะ อืม อันนี้ค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็บอกว่าเป็นของใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ใช้แล้วผมนุ่มลื่นดีมากๆ คุ้มค่ากับราคามากๆ จะส่งสินค้าก็เร็ว ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงเนาะ บางคนก็จะมีภาพมาให้ด้วยว่าแบบว่าใช้แล้วผมสวยเงางามขนาดนั้นเลย ถ้าใครสนใจเนาะ อยากดีท็อกผมหรือว่าอยากบำรุงผมนะคะ แนะนำ Sunpuso เอ่อตัวนี้เลย หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช้กันได้ยาวๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กด subscribe ให้ร้าน Beauty Hair Lady ด้วยนะ จะเป็นพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวตัวไหนของ Sunpuso หรือแบรนด์อื่นๆ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เนาะ จะได้ไปจัดมาให้ชมกันจ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ ขอบพระคุณมากค่ะ